อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือช่อง ดาดา วงเล็บ Channel วงเล็บครับ วันนี้นะครับ สืบค้นตาม ตามสืบค้นนะครับรายการใหม่นะครับตามสืบค้นนะครับ คือตามสืบค้น อี พี หนึ่งนะครับ มีแค่ อี พี มีแค่ อี พี เดียวนะครับไม่ต้อง แต่เป็นตามสืบค้นรายการนะครับแต่ถ้ามีอีกอาจจะอัพให้ดูนะครับ นี่นะครับคือที่นอน ของ ของนีโอเองนะครับ นี่ที่นอนนะ เป็นที่นอนนี่ มีหมอนกั้นด้วยนี่ จะบอกให้คือเนี่ย จะเอามาปูไว้ไว้นั่งทำอะไรเล่นๆนะ และทางเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะยึดอยู่เนี่ย ตัวเนี้ยยึดอยู่ แล้ว ไอตัวเนี้ย มัน มันรักพี่ด้วยเข้าใจนะครับ เนี่ยก็ต้องให้มันอยู่แล้วพี่ แล้วพี่เลี้ยงของมันเนี่ยคือคนที่ถ่ายอะไรนะครับก็ต้องมันอยู่นี่ โดยที่อึดอัดมากนะครับ ไอ้สามตัวนี้ไม่เกี่ยวไอ้สามตัวนี้ไม่เกี่ยวไอ้ด้ามชวนมา เดี๋ยวปรับมันดีไหม อ่ะดูนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับรายการสืบค้น รายการตามสืบค้นนะครับสวัสดีครับ